ใครเป็นสาวก Honda Jazz นะครับวันนี้ผมมี Honda Jazz ไมล์หลักหมื่นมาฝากกันนะครับคันนี้นะเป็นตัว 1.5S ปี 2019 ไมล์อยู่ที่ 80,000 นะฮะคันนี้ 1.5V ปี 19.20 นะครับไมล์อยู่ที่ 92,000 แล้วก็คันนี้นะครับคันสุดท้ายสีดำ 1.5V ปี 2019 ไมล์ 96,000 นะฮะราคานะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้น 399,000 ใครสนใจนะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นช่องที่คัดรถสวยเกรด A นะครับผมคุณภาพดีมาให้กันได้รับชมนะครับแล้วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับวันนี้มี Honda Jazz ไมล์หลักหมื่นมาฝากกันนะครับผมทั้ง 3 คันนี้นะฮะไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมสีดำจัดให้ 2 คัน แล้วก็สีบรอนซ์เงิน 1 คันนะครับผมรถทั้ง 3 คันนะครับตั้งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะฮะเป็นอาณาจักรรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีก็ว่าได้เลยนะครับผมวันนี้จัดมาให้ทั้ง 3 คันสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนเลยนะฮะสำหรับทะเบียน 8167 คันนี้จะเป็นตัว 1.5S นะครับปี 2019 ตัวเริ่มต้นนะไมล์ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้น ราคา 399,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,700 กว่าบาทนะสำหรับตัว Honda Jazz คันนี้สีดำตัว 1.5S นะครับปี 2019 นะครับผม ปี 2019 เนี่ย ตัวด้านหน้านะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมไฟหน้าใสๆสวยๆนะครับเป็นไฟแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนนะผิวพรรณเหลี่ยมสันผิวพรรณฝากระโปรงนะคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มแล้วก็รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะฮะคัดรถสวยเกรด A ให้แล้วหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืน 100% เต็มนะครับผมสำหรับคันนี้ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะฮะใครอยากได้สีดำไมล์น้อยๆนะมาจัดคันนี้ได้เลยนะครับผมมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนตัวล้อเนี่ยจะได้เป็นตัวล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเป็นตัว S ตัวเริ่มต้น 1.5S นะก็จะได้เป็นยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวยางนะครับยางได้เป็นปี 2023 เป็นยางของดันลอปนะปี 2023 เดี๋ยวขออนุญาตหาปียางสักครู่ นี่ครับ สัปดาห์ยางที่ 42 ปี 2023 สภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆนะเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะฮะเหลี่ยมสันผิวพรรณสภาพสวยๆนะครับผม มือจับก็ได้สีเดียวกับตัวรถ ฟิล์มติดให้แล้วนะครับรอบคันน่าจะประมาณ 60 แล้วก็ด้านหน้าสัก 40 นี่คือรายละเอียดภายในนะครับผมนี่ครับภายในสภาพสวยกริบเลยนะครับผมอย่างก็ได้ป้ายแดงภายในสวยนะไม่มีช้ำนะฮะนี่ครับภายในดูแผงประตูต่างๆนะสภาพสวยไม่มีช้ำ เป็นอาร์ตตรงประตูเรียงตัวครบๆสวยๆนะแผงประตูเดิมไม่มีช้ำเลยนะครับวัสดุต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกนะฮะ ปรับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม นะครับตามจุด mark สีตามสีหัวน็อตอยู่ครบ มีในส่วนของ Econ Mode ให้นะครับโหมดประหยัดน้ำมันพวงมาลัย3ก้าน ยูริเทนนะฮะสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะฮะ ตัวกุญแจก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะสามารถ พับลงไปได้นะครับเก็บแบบนี้ปลดล็อกรถที่กุญแจรีโมทได้นะฮะ เครื่องเสียงเดิมแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับ เกียร์ CVT มี power outlet ให้1จุด เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพสวยๆเลยสมบูรณ์นะตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยคันนี้สภาพสวยมากนะครับผมไมล์แค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ สาวก Honda Jazz ไม่ควรพลาดผ่อนประมาณ 6,000 ปลายๆ 6,700 เท่านั้น สำหรับตัว 1.5S คันนี้นะฮะสีดำเบาะผ้าด้านหลังก็สภาพสวยสมบูรณ์ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด เพดานนะสะอาดสะอาดไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆเลยนะครับผม แผงประตูเดิมสภาพสวย นะรถสวยไม่มีช้ำ นะครับตามจุดน็อตต่างๆ mark สีตามสีโรงงานยังอยู่ครบเลยนะ น็อตไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับ ด้านท้ายเดิมๆเหลี่ยมสันสวยๆเลยนะครับผมด้านท้ายไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆ ไฟเบรกด้านหลังนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบโลโก้ทุกตัวอักษรนะก็อยู่ครบๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ตัว iVTEC นะครับตัวเครื่องยนต์ iVTEC ของตัว Honda แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Jazz นะเครื่องยนต์ iVTEC เนี่ยก็เรื่องความทนทานและความอึดเนี่ยโหการันตีได้เลยนะครับผม นะครับด้านท้ายเดิมนะฮะ เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะสามารถพับเบาะออกไปได้นะก็ไม่แปลกใจที่ Honda Jazz จะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากนะสำหรับตัว Hatchback 5 ประตู นะครับ เนี่ยดูด้านหลังนะฮะตามจุด mark สีหัวน็อตอยู่ครบ น็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะไม่เคยถูกขยับ หัวน็อตยังคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะรอยอาร์คไม่ได้มีหายถ้าหายไปเนี่ยแสดงว่าโดนมาหรือว่ามีการเอาไปเก็บงานเก็บสีมาคันนี้ได้เดิมโรงงานทุกจุดนะครับผม นะด้วยประสบการณ์นะครับการคัดรถมากกว่า 23 ปีของเพชรยนต์เปิดมาแล้ว 23 ปีบนที่ของตัวเองนะไม่ได้มีการเช่าที่นะครับก็คือเปิดบนที่ของตัวเองเลยนะครับผมมี 2 สาขาตอนนี้นะกลางปีหน้าคาดว่าจะเปิดอีกสาขาหนึ่งที่สุวินทวงศ์นะครับซื้อรถมือ2สักคันนะฮะก็อยากให้ซื้อกับบริษัทที่มั่นใจนะครับแล้วก็ไว้วางใจได้อย่างเพชรยนต์ของเรานะฮะก็อย่างที่บอกไปเปิดบนที่ของตัวเองนะในอนาคตนะเผื่อพี่ๆคนไหนนะซื้อรถเนี่ยมือ2ไปแล้วแบบ จะเอามา turn นะหรือว่าเอามาให้ดูแลเพิ่มก็สามารถนำเข้ามาที่ศูนย์ได้นะครับผมนะตั้งบนที่ของตัวเอง นะสำหรับคันนี้ก็จบไปแล้วนะกับตัว Honda Jazz 1.5S ปี 19 ไมล์ 80,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,767 บาท ถัดมามาดูคันนี้นะสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินคันนี้นะฮะเป็นตัว 1.5V นะก็ขยับรุ่นขึ้นมาหน่อย เป็นปี 19.20 เลขไมล์ประมาณ 92,000 กิโลเมตรนะครับผมราคาคันนี้ก็ เท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะฮะคือต้องบอกไว้ก่อนว่าสีดำเนี่ยเหมือนจะเป็นสีที่หายากกว่า แล้วก็ ราคามันจะสูงกว่า แต่ถ้าขยับขึ้นมาหน่อยก็จะได้ตัว S แต่ว่าจะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน นะฮะขอให้เป็นตัว V นะฮะขยับขึ้นมาหน่อยจะเป็นได้ตัว V ตัว V เราจะได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะขออภัยไม่ใช่ไฟตัดหมอกไฟ daytime running light หรือว่าไฟที่ส่องสว่างในเวลากลางวัน เนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับตัว V ไฟหน้าเหมือนกันนะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่ built-in อยู่ในโคมเดียวกัน นะคันนี้ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีบางเดิมโรงงานเลย ไม่ได้มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีใดๆมานะครับ รถการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะ ซื้อไปแล้วนะฮะ มีบริการหลังการขายนะฮะดูแล 24 ชั่วโมงนะไม่ว่าจะรถเสียไม่มีปัญหาแบตหมดน้ำมันหมด ลืมกุญแจก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะได้ทั่วประเทศเลยนะมีบริการนี้เข้าไปดูแลให้ทั่วถึงเลยนะฮะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวด้านแก้มข้างเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว V นะครับผม ล้อแม็กเนี่ยของเดิมโรงงาน แต่ว่าจะได้เป็นแม็กอัลลอยแล้วนะครับแม็กอัลลอยขอบ 15 เท่ากันนะฮะยางเป็นปี 2024 ได้ยางปี 2024 สัปดาห์ที่ 19 ปี 24 คันนี้ก็จะได้ยางใหม่ มามากกว่า 1 ปีนะฮะ กระจกมองข้างนะฮะปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อย ส่วนตัว V เราจะได้ในส่วนของตัวกุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้นะ เอากุญแจพกไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถนะฮะที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย นะครับ เข้ามาดูรายละเอียดภายในกันครับ เนี่ยครับภายในก็จะคล้ายกันนะฮะ สภาพยังกริบๆอยู่เลย สภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะครับ เนี่ยครับดูตามแผงประตูรถจะไม่มีช้ำ ไม่ได้ใช้งานหนักใดๆนะรถใช้งานแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับตามจุดประตูมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบ สังเกตรอยอาร์คเนี่ยรอยอาร์คเดิมโรงงานนะเรียงตัวครบๆสวยๆ ประตูเนี่ยไม่ได้มีการชนไม่ได้มีการถอดซ่อมนะครับ ฟิล์มคันนี้ติดให้แล้วอย่างดีเป็นฟิล์มของลามิน่าอย่างดีเลยนะฮะ60 รอบคันด้านหน้า 40 ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน มีระบบการลื่นไถล Econ Mode ให้ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับผมซ้ายมือเนี่ยเขาจะปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงได้ นะฮะเครื่องเสียงเดิม แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับเกียร์ CVT นะครับมีปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือของพวงมาลัยให้ นะฮะเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ สภาพเบาะสภาพสวยนะสภาพไม่มีช้ำเลย นะดูรายละเอียดตัวเบาะนะเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ เนี่ยพวกจุดสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะไปซ่อมหรือว่าเอาไปทำทรงทำสีใดๆนะครับ นะคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับใครหา Honda Jazz ไมล์หลักหมื่นอยู่นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับสีบรอนซ์เงิน ได้เป็นตัว V ปี 19.20 นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,700 บาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,700 บาทสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้ เนี่ยแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแล้วนะครับสำหรับตัว V นะคันนี้ ล้อแม็กอัลลอยแล้วสำหรับตัว V ด้านท้ายเดิมนะไฟเบรกสภาพสวยสายสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิงด้านหลัง โลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆนะไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ นะครับด้านหลัง เก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับด้านท้าย รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะฮะน็อตฝาท้ายไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะ แห้งๆสวยๆไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีใดๆมานะครับ อย่างที่บอกไปนะของเราคัดรถสวยมือ 2 เกรด A มาให้แล้วนะครับไมล์หลักหมื่นนะใครหา Honda Jazz อยู่ผมคิดว่า 3 คันนี้นะน่าจะมีคันไหนที่ตอบโจทย์บ้างสักคันแหละครับผม นี่ครับสำหรับสีบรอนซ์เงินนะได้เป็นตัว V นะตัว V เป็นตัวรองท็อปนะครับผม ปี 19 คันนี้เป็นปี 19รถปลายปี 19 จดปี 20 นะสำหรับตัว Honda Jazz คันนี้นะเป็นปี 19.20 รถปลายปี 19 399,000 บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,700 กว่าบาทนะครับผม มาเดี๋ยวถัดมามาดูคันนี้คันสุดท้ายนะนี่ สีดำนะคันนี้ได้เป็นตัว 1.5V นะครับปี 2019 ไมล์ 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาคันนี้ 410,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,900 สำหรับตัวสีดำนะฮะสีดำนี่เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะสำหรับสีดำ Honda Jazz เนี่ยเป็นสีที่ขายดีนะครับผมราคาต้องบอกไว้ก่อนมันก็จะสูงกว่าตัวสีบรอนซ์เงินเข้ามานะฮะราคาตัวสีกับราคาเนี่ยมีผลต่างกัน แต่ถ้าเกิดใครชอบสีบรอนซ์เงินก็จะได้ประหยัดกว่ามานิดนึงนะฮะสีบรอนซ์เงินก็ 399,000 บาทตีกลมๆประมาณ 400,000 ก็สีดำน่าจะแพงกว่า 10,000 บาทนะฮะ ใครอยากได้สีดำก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะราคามันอาจจะต่างกันเพราะว่าสีดำมันจะหายากกว่านะฮะคือความต้องการของตลาดมีสูงกว่าตัวสีบรอนซ์เงินนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวสีดำกันต่อนะครับผม เนี่ยครับด้านหน้าประมาณนี้เลยนะฮะทะเบียน 7206 ไฟหน้าฮาโลเจนนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light เรียบร้อยนะครับผม รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวถัง นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว 1.5V ได้ล้อแม็กเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะครับยางเป็นปี 2021 นะฮะเป็นยางดันลอปปี 2021 ไฟเลี้ยวด้านแก้มกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้า กุญแจ keyless นะครับปลดล็อกรถที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะข้อดีคือเจ้าของเดิมหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้นะครับสเปคเดิมนะฮะอย่างที่ให้ดูสีบรอนซ์เงินไปสเปคเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคันนี้เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมาให้แบบนี้เลยนะถือว่าคุ้มมาก ถ้าไปหุ้มเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะฮะหุ้มเบาะหนังสีดำแบบนี้ นะคันนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีดำแล้วสำหรับจุดเด่นคันนี้เลยได้เบาะหนังเรียบร้อยนะฮะก็ข้อดีคือมันจะ ดูแลรักษาง่ายกว่าเป็นเบาะผ้านะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีเพราะเบาะหนังมันเปื้อนยากนะฮะแล้วก็ได้เป็นสีดำด้วยนะครับผม นะครับภายในสีดำหมดนะฮะออกเป็นโทนสีดำ ดูสปอร์ตนะครับ เนี่ยตามแผงประตูต่างๆสภาพรถสวยก็ไม่มีช้ำ mark สีแต้มสีตรงประตูอยู่ครบนะครับกระจกออโต้ฝั่งคนขับ นะครับตามจุด mark สี QC โรงงานนะฮะที่เป็นแต้มสีสีเขียวอยู่ครบ Eco Mode นะครับระบบการลื่นไถลมีให้ครบนะฮะพวงมาลัย multifunction ซ้ายมือปรับเครื่องเสียง เครื่องเสียงเดิมนะครับ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะเกียร์ออโต้ มีปุ่ม Push Start Engine อยู่ซ้ายมือพวงมาลัยเรียบร้อยนะฮะคอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ ด้านหลังก็สภาพสวยๆเบาะหนังเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดตัวรถก็สภาพสวย clean ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ แผงประตูเดิมซอกเดิมนะครับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบๆนะครับ รถสวยไม่มีช้ำ ประตูไม่เคยแกะทำทรงทำสีนะ แต่ว่าขออนุญาตพาชมคร่าวๆก่อนนะครับทั้ง3คันนะฮะส่วนรายละเอียดที่ลงลึกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดเป็นทีละคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารวบรวมเลย3คัน นะสำหรับตัวแจ๊สนะมี3คันไมล์หลักหมื่นทั้งหมดเลยนะ ใครหาไมล์หลักหมื่นห้ามพลาดเลยนะคลิปนี้นะฮะสาวก Honda Jazz ไม่ควรพลาดเลย นะครับมี Honda Jazz 3คัน เนี่ยครับดูผิวพรรณตัวรถนะเหลี่ยมสันคมๆสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับผม มาก็เดี๋ยวขออนุญาตต้องจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตทวนอีกทีนะกับคันนี้ที่พาดูคันแรกนะ เป็นตัว 1.5V นะขออภัย 1.5S นะครับปี 19 ไมล์ 80,000 399,000 ผ่อนประมาณ 6,700 ถัดมาคันนี้นะฮะเป็นปี 2019 นะฮะ 1.5V ไมล์ 92,000 กิโลเมตรนะฮะปี 19.20 399,000 ผ่อนอยู่ที่ 6,700 ถัดมาคันนี้คันสุดท้ายนะฮะเป็นปี 2019 1.5V นะฮะไมล์ 96,000 410,000 บาทผ่อน 6,900 นะครับผมสนใจคันไหนโทรมาได้นะครับ 0831318826 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะฮะวันนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ